ครับ
ฟ้าใส
คลิปนี้ ทำครัวซองครับกิน
ค่อยๆคุยกันนะ เรื่องแค่นี้เองเอาเป็นเรื่องใหญ่
ให้ลูกกินครับ
ก็พี่ไม่เคยโดนหึงนี่อ่ะทีนี้
พี่ก็หึง
ครัวซองครัวซอง ง่ายๆครับ
ถ้าเคยโดนหึงพี่ก็ต้องรู้สิว่าความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญมันเป็นไง
ฟ้าใสก็สำคัญนะ
แล้วทำไมไม่หึงเหมือนแต่ก่อนเลยอ่ะ
ขีดอยู่ข้างในนะครับ
ก็ดีแล้วไงจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันอ่ะ ไม่
มันเรื่องแค่นี้เองฟ้าใส
เรื่องแค่นี้เหรอเราไม่สำคัญว่างั้น
ลูกเบื่ออาหารครับ
จริงจังกินอย่างเดียวไม่พูดไม่ช่วยเลยเหรอ ผม สายสายเลยนะ
พี่ฟองพี่ฟองใช่ไหมคะ
เริ่มหอมแล้วครับ
มึงนี่ขยันสร้างเรื่องนี้นะ
กลิ่นหอมเริ่มหอมมาแล้วครับ
เรื่องเลย
เรียบร้อยครับ ดีดละ
ว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
หอมกุนเลยครับ ขีดละลายเลยครับ
ฟ้าใสฟังพี่นะ
แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ
คนเรา ก่อนที่จะมารักกันเราต้องผ่านพบเจอ
ข้าวเที่ยงครับ
มาแล้วมากมาย ความเชื่อใจ
ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
เชื่อ ใจ